นี่วันนี้นะคะโสมดำมาเจอกับโสมทองนะ บอกเลยว่าโปรโมชั่นนี้สุดปังมากๆ
ปังมากเลยนะคะ ใช้คู่กันโสมดำโสมทองนะคะ วันนี้นะคะ ราคาดีมากๆ และแถมไปเลยนะคะ sewainsamessence น้ำตบอีก
ใช่ค่ะ
6 ซองนี่
และก็นี่นะคะ overnight mask อันนี้มาร์คข้ามคืนนะคะ ไม่ต้องล้างออกและก็นี่มี mask sheet ด้วยหนึ่งแผ่นเรียกว่า
ใช่
นี่คู่นี้สุดปังนะ
ใช้คู่กันไปเลย ปกติทั้งหมดพี่หนิง
ค่ะ
5,100 บาทนะคะ แต่ว่าวันนี้ราคา 2,480 คุ้มมาก
ใช่แล้ว
คุ้มมากต้องซื้อ
คุ้มมากจริงๆ 2 ตัวนี้นะ ทุกคนรู้ดีอยู่แล้วว่าสรรพคุณของโสมดำตัวนี้นะ เป๊ะปังที่สุดในการทุบฝ้าตัดวงจรฝ้าเป็น original หนึ่งเดียวเรื่องฝ้าที่เป็นเอกสิทธิ์เดียวของเซวาไม่มีใครลอกเลียนแบบได้
ใช่ แต่ว่าถ้าใครมีริ้วรอยนะคะ
ค่ะ
หน้าแก่หน้าเหี่ยวหน้าโทรมนะคะ ต้องเอาตัวนี้ไปบำรุงกันเลยนะคะ
ค่ะ
นี่คือครีมโสมทองเป็น day cream แล้วก็ night cream นะคะ เป็นตัวมอยเจอไรเซอร์ที่เป็นขั้นสุดจริงๆโสมทองคำนะคะ
ใช่ ใช่
ต้องมีไว้ทุกคนเลยนะคะ
ใช่ และถ้าคู่นี้อยู่รวมกันนะบอกเลยว่า คุณผู้ชมจะรู้เลยว่าหน้าเด็กที่แบบไร้ฝ้าไร้ริ้วรอยไร้ความเหี่ยวความโทรมความเยินความแก่ความย่นมันเป็นยังไง
ใช่แล้วนะคะ ถ้าอยากได้นะคะ ซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายของเราทุกคนเลยนะคะ
ค่ะ
หรือว่า search นะคะเซวาแอมพูโสมดำหรือว่าเซวาโสมทองคำก็ได้นะคะ
ค่ะ
ก็จะเจอเลยค่ะ
ใช่ทั้งใน Google แล้วก็ Facebook นะคะ